ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา ภายในแหเดียว
ฝนบ่ตก แดดบ่ออก หมวกว่ามันทอห่มเขาขายปลานิลก็บ่ปาน เอ้า เบิ่งมันสิเฮ็ดอีหยังเด้อพี่น้อง มึงเขาสิเฮ็ดอีหยัง สาวนุ่นสิเฮ็ดอีหยัง เอา ข้อยก็ท่าเบิ่งคือกันล่ะ ถือเบ็ดมา คือสิบ่คล้องกระป๋อมดอกติ ว่าติ ติดปลาเลยเนาะ อิหยังวะ ถ้าเขาเอาปงเงียได้อยู่หั่น สงสัยสิใช่แล้ววะ เอาก็เอาตัว คิดว่ามันจะกิน โอ้ เอาแท้วะ เอา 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 นี่ล่ะคนเฮา เอามาเป็นผ้าหลงผ้าลายอีหลีได้หมวกก็ซื้อจ้ะ ตากแดดใส่โลด มันจะกล้าดำเพราะถามไม่ค่อนบ่เดี๋ยวนี้ ที่ไข่ก็ได้ ผมบ่ถูเอาจักเทียบ่ ดำก็ดำดี โดดเด่น โดดเด่น เขาว่า ดำดีสีไม่ตก ให้ข้อยจ่มเอา ข้อยสิพาหมู่เจ้าเบิ่ง นั่งเบิ่ง เฮาอย่าเพิ่งไปถาม มันสิได้ใจนะ เบิ่งว่ามันสิเฮ็ดจั่งใด เบิ่ง โอ้ หัวอาหารก็บ่ใส่ จักสิได้เนาะ ปลาอีแม่เอ้ย ตายเบิดแล้วหัวปลาข้อย ตะกัวว่าแม่น 8 โลอยู่หั่น เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ็ดไปจั่งใด เอา ดึกไป เออ ตายตื่นเบิดปลาข้อย ตื่นแท้ๆ สิเฮ็ดจั่งใดเนี่ยแนวนี้ เอา ถ้าเบิ่ง โอ้ เลิกล้มแล้ว เลิกล้มความพยายามแล้ว เลิกล้มความพยายาม อิหยังบาดนี่ ว้าย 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ว้าย ปลาก็สิไปแล้ว
บ่ พอฮู้แล้วว่ามันสิได้นะ โอ้โธ่ โอ้ มันเล่นแหเลยวะ
ว้าย เดี๋ยวนี้
สิมาเล่นเฮ็ดหยัง โอ้ย แหบ่ทันได้สาง มันสิขาดของข่อย มาพี่ มานี่ มาให้ข่อยถามก่อนนะ
อีหยัง
ไม่หยังก็เลย
บ่มีแนวกิน
มันบ่แม่นเซียนเด้อ
มันบ่แม่นแนวกิน มันมีแนวกินแหม มันต้องเฮ็ดจังซี่ แต่ว่ามันน่ะนี่ ลงบ้านแห ลงบาทเดียวนี่
ดึก ว้าย ดึกเบ็ดปับปับสามเที่ยบ่ได้ จิแล่นใส่แหมันนี่แหม
พู้นน่ะ
เบิ่งเอา เขาบ่ได้เด้อ เขาบ่เอิ้นว่าเซียนเด้อ คันบ่ได้มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกนี่
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา ภายในแหเดียว
มาภายในแหเดียว ยังภายในขวัญนี่แหล้ว เบิ่งเอา เอาหัวอาหารข่อยหว่านหัวอาหารคู่มื้อมันก็มากินแม่นบ่ บาดนี้คิดบ่ได้หว่านหัวอาหารเดียว เอาแหมาหว่าน ปะโถ
สิมาล้อเฮ็ดหยัง ใส่เบ็ดมันได้กินโตเดียว หว่านแหลงบึ้มเป็นร้อย
เอา ข่อยมีแนวสิเว้าคำหนึ่งเด้อ
อิหยัง
ไปอยู่ในฮ่มไป มันสิแล้ง ไป หนี
ขี้ถี่
เฮ้ย